ครับผม ถ้าพูดถึงอริยสัจสี่ แล้วก็พูดถึงการเห็นแจ้งสมาทานอาถรรพ์ร่าเริงเนี่ย ทั้งหมดเป็นเรื่องของปัญญา พระองค์ทรงแสดงว่าให้เห็นแจ้ง ไม่ใช่เราเห็นแจ้ง ปัญญาเห็นแจ้ง เห็นแจ้งอะไร เห็นแจ้งความจริงของทุกข์ ความจริงของทุกข์คือขณะนี้ เคยยึดถือว่าเป็นเราทุกข์ ไม่ใช่เราทุกข์ เคยยึดถือว่าเป็นเราเห็น ไม่ใช่เราเห็น เห็นแจ้งทุกข์ สมาทานถือเอาด้วยดี ด้วยความเข้าใจถูกว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่เราเป็นธรรมะทั้งหมด ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สมาทานคือถือเอาด้วยดี ถือเอาด้วยดี ถือเอาด้วยดีว่าเหตุแห่งทุกข์จริงๆก็คือความติดข้องในความเป็นเรา เราเนี่ยแหละทุกข์ เหตุแห่งทุกข์คือความเป็นเรา ติดข้องในความเป็นเรา ตัณหาที่ติดข้องในรูปเสียงกลิ่นรส นี่คือเหตุแห่งทุกข์ สมาทานถือเอาด้วยดี ถือเอาด้วยดี ด้วยข้อปฏิบัติที่ถูก คืออริยมรรคมีองค์แปด คือทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาความเห็นถูกว่าเป็นธรรมะ สังเกตว่าจะเกี่ยวเนื่องกันหมด เพราะว่าเห็นแจ้งสมาทาน อาจหาร อาจหารไหมที่จะรู้ความจริง อาจหารไหมที่จะรู้ความจริงในขณะนี้ ไม่ต้องไปที่อื่น ไม่ใช่ไปปฏิบัติสมาธิที่โดยที่ไม่รู้อะไร ไม่ใช่ไปฝึกลมหายใจโดยที่นิ่งแต่ไม่มีปัญญารู้ความจริง นั่นคือทางผิด ดังนั้นเราต้องอาจหารมั่นคงในหนทางที่ถูกต่อไป ดังนั้นอาจหารก็เป็นเรื่องของปัญญาอีก ที่จะรู้ความจริงของอริยสัจสี่ คือความจริงของทุกข์ขณะนี้ รู้ความจริงของ ไม่ต้องไปรู้อย่างอื่น เพราะความจริงอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้ว อาจหารที่จะรู้ความจริงของธรรมะที่มีในขณะนี้ ร่าเริง สังเกตคำที่ผมพูดถึงคำว่าเบิกบานของพุทโธไหมฮะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ปัญญาไม่ทำให้ทุกข์ใจ แต่ความสุขใจไม่ได้หมายถึงปัญญา ต้องแยกให้ออกก่อน ทำสมาธิแล้วมีความสุข แต่ไม่มีปัญญารู้อะไร ไม่ใช่ร่าเริง แต่พระองค์ทรงแสดงว่าปัญญาที่รู้ความจริง ข้อความในธรรมะนะครับ ที่ในพระไตรปิฎก แสดงว่าร่าเริงว่าความจริงมีแต่ธรรมะ เมื่อเราหลุดจากความเป็นเราจากความเป็นเขา ใครด่าเรา โกรธไหมครับ โกรธน้อยลงไหม เป็นแค่เสียงใช่ไหมครับ เราก็ทุกข์น้อยลงเพราะว่า เราเข้าใจถูกว่ามีแต่ทุกข์คือธรรมะแต่ละหนึ่งที่เกิดขึ้นเสียงที่เกิดขึ้นหมดก็ดับไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่เสียงเท่านั้นที่เกิดขึ้นและดับไป ร่าเริงในความจริงที่มีแต่ธรรมะ เพราะฉะนั้นโลกนี้ มีแต่ความ เป็นธรรมะซึ่งเป็นขันธ์ห้าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน ดังนั้นร่าเริงอีกไหมที่จะเดินทางมั่นคงในหนทางนี้ต่อไป ต่อไปในความเป็นธรรมะที่เป็นอนัตตาอีก ไม่มีทางอื่น การไปปฏิบัติอย่างอื่น ถ้าไม่เกิดปัญญา จากวิธีไหน ก็ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิซึ่งเป็น ข้อที่สี่คือทุกขนิโรธคามณีปฏิปทา เริ่มจากอริยมรรคองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นปัญญาที่เข้าใจถูกก็ทำให้ร่าเริงที่จะ มั่นคง อาจหาญ ร่าเริงสมาทาน ถือเอาด้วยดีแล้วก็เห็นแจ้งความจริง ทั้งหมดจะสอดคล้องกันหมด เพราะฉะนั้นปัญญาความเห็นถูกจึงอยู่ ที่ จิต ไม่ได้อยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่ใคร พุทธ ปัญญาสะสมไปทีละน้อยในความเป็นธรรมะ การบูชาที่สูงสุดคือบูชาด้วยสัมมาปฏิบัติ คือปฏิบัติถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณนพรัตน์ถามเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจความจริงของว่าธรรมะคืออะไรตั้งแต่ต้นเนี่ย เราจะอาจหาในทางที่ผิดได้ไหม เพียรผิดได้ไหม
ถ้าเราไม่มีความรู้ในเบื้องต้นที่ถูกต้อง เราก็ อาจจะเดินทางผิดที่เพราะว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งแล้วก็ย้อนแย้งกับ ความความเป็นปุถุชนหรือว่าความเข้าใจทางโลก ที่ที่ มีความแยบคายอย่างสูงครับ
ดังนั้นหนทางที่ถูกขึ้นเนี่ย ใจจะสงบขึ้นไหมจากกิเลส สงบจากอะไร คิดดีๆนะฮะ สงบจากความไม่รู้
ไม่รู้
สงบจากความไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ถ้าเรามีความคิดแม้ขณะหนึ่งว่าเป็นธรรมะ นั่นแหละสงบ แต่ถ้าเป็นผู้ที่เดินทางผิดเนี่ย กายวาจาก็ผิดด้วย ถ้าเป็นผู้ที่ตื่นธรรมะจริงๆเข้าใจจริงๆ กายวาจาก็จะดีขึ้น คนที่เข้าใจตื่นธรรมะ วาจาก็จะดีขึ้นกายก็ดีขึ้นจากปัญญาที่ค่อยๆเจริญขึ้น แต่เมื่อมีเหตุปัจจัยพร้อม ก็พร้อมที่จะเป็นอกุศลธรรมเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน แต่ปัญญาก็นำไป ตามไป ที่จะรู้ว่าสิ่งนั้นแม้อกุศลก็เป็นธรรมะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง อกุศล อกุศลธรรมาธรรมะที่เป็นอกุศลก็มี กุศลธรรมาธรรมะซึ่งเป็นกุศลก็มี ทั้งหมดคือเป็นธรรมะทั้งหมด ปัญญาไม่หนีปัญญาร่าเริง ปัญญาเข้าใจความจริง อยู่กับปัจจุบันขณะคืออยู่กับขณะที่เป็นธรรมะ ไม่รู้ จะทำให้รู้ได้ไหมครับตอนนั้น ไม่รู้คือไม่รู้ ก็เกิดแล้วจะทำให้รู้เกิดขึ้นก็ไม่ได้ แต่หนทางของพระพุทธเจ้าก็คือสุตตามยปัญญาการฟังให้เข้าใจ อย่าคิดว่าการฟังเพียงเล็กน้อยในวันนี้ จะไม่มีค่าแต่เป็นบุญมหาศาลต่อหน้าพระองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุที่เราถวายสององค์เป็น สักขีพยานที่จะ รู้ว่าเรามั่นคงที่จะเดินทางถูกต่อไปในความเป็นธรรมะ เรากล่าวคำของพระพุทธเจ้าที่ ปัญญาเข้าใจความเป็นธรรมะไม่ใช่เราต่อเนื่องต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อไปเราก็จะต้องจากกันไปอีกไม่นานเลย จำกันไม่ได้แล้ว เหมือนชาติก่อนเราก็ไม่รู้ ประตูปิดสนิท แต่ประตูที่พระองค์ทรงแสดงเมื่อพระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆว่า เราได้เปิดประตูพระธรรมให้เธอแล้ว พวกเธอจงเปิดรับศรัทธารับปัญญาจากพระองค์คือการฟังธรรมที่ถูกต้องในความเป็นจริงความเป็นธรรมะ ชาตินี้ขณะนี้ คือขณะนี้คือชาตินี้นั่นแหละ พอได้เข้าใจ จะนำไปให้เราได้เกิดใหม่พบกับสัตบุรุษ ซึ่งเปลี่ยนคน เพราะแต่ละคนไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเข้าใจถูกเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะเข้าใจถูกเลยว่า เราอยู่ในโลกของความคิดเท่านั้น คิดให้สุขคิดให้ทุกข์ก็ได้ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ แต่ไม่ได้เข้าใจว่าสุขทุกข์เป็นธรรมะก็เป็นผู้ที่หลับจากธรรมะ แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มตื่นธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงต้อง ละเอียดลึกซึ้งประณีต ยากอย่างรู้ได้ บัณฑิตเท่านั้นที่จะรู้ ปัญญาจึงรู้ความจริงของความเป็นธรรมะจริงๆที่กำลังเกิด ขณะนี้สว่าง ขณะนี้เห็นเป็นพระบรมสารีริกธาตุ เห็นเป็นผม เห็นเป็นคนต่างๆ ตื่นหรือยัง ถ้ายังไม่เห็นว่าเป็นแต่เพียงสีเท่านั้น เพราะเห็น เห็นแต่เพียงสีเท่านั้น ถ้าได้ยิน ได้ยินเป็นเสียงผมแปลความหมาย ถ้าไม่เป็นแต่เพียงแค่เสียงดังค่อย เป็นผู้หลับยังไม่ตื่น ดังนั้นธรรมะเกิดขึ้นรวดเร็ว ละเอียด จึงต้องเป็นผู้ที่สะสมปัญญานับชาติไม่ถ้วน จนกว่าจะถึงปัญญารู้ความจริง จนดับกิเลสได้นั่นเอง นี่คือเป็นผู้ที่ตื่นธรรมะที่แท้จริงตามคำของพระพุทธเจ้า ซึ่งตรงข้ามกับการตื่นธรรมะของเดรัจฉีซึ่งไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องนั่นเองครับ
ความเห็นผิดที่มันเกิดกับโลภะมูลจิตนะครับ กับความไม่รู้ ความเห็นผิด กับความไม่รู้ ซึ่งความไม่รู้ก็คือโมหะมูลจิต ความต่างของสองข้อนี้ครับ ขออาจารย์ช่วยอธิบาย <laughs> เพื่อจะได้ เข้าใจ
ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย โมหะความไม่รู้ถ้าเป็นโมหะมูลจิตก็คือ จิตที่ประกอบด้วยความไม่รู้ ไม่รู้คือไม่รู้อย่างเดียวไม่ได้ติดข้องไม่ได้เห็นผิด แต่ถ้าเป็นโลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิด คนที่มีความเห็นผิดเนี่ยเขาต้องมีความพอใจในความเห็นผิดนั้น ถูกไหมครับถ้าไม่งั้นเขาคง ไม่มีความเห็นผิดเขาติดข้องในความเห็นผิดนั้นพอใจในความเห็นผิดนั้นจนมีกำลังจึงแสดงออกมาพูดออกมาแต่ถ้ายังไม่มีกำลังก็แค่คิดในใจ ถามว่าขณะนั้นมีความไม่รู้ด้วยไหมโมหะเจตสิกก็มีด้วย โมหะจึงเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งปวง โมหะเจตสิกต้องแยกกับโมหะมูลจิต โมหะเจตสิกประกอบกับโลภะมูลจิตที่ประกอบด้วยความเห็นผิดได้ ดังนั้นโมหะเป็นปัจจัยให้เกิดโลภะ เป็นปัจจัยให้เกิดความเห็นผิด โมหะเจตสิก เพราะฉะนั้นโมหะจึงเป็นรากเหง้า อวิชชาความไม่รู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เมื่อคืนวันวิสาขบูชาปฏิจจสมุปบาท ทรงพิจารณา อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดการทำกรรมดีกรรมไม่ดีเพราะไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ก็เลยเดือดร้อนทำชั่วทำดี โมหะนี่แหละ เลยทำให้เกิดโลภะทำให้เกิดความเห็นผิด แต่ถ้าเรามีปัญญาคือวิชชา ก็คือปัญญาเจตสิก ตรงกันข้ามกับโมหะเจตสิก ก็จะละโลภะมูลจิต ละโลภะที่ประกอบด้วยความเห็นผิด พระโสดาบันจึงมีปัญญาที่ละความเห็นผิดที่ยึดถือว่าเป็นเราได้ เพราะฉะนั้นปัญญาต้องเป็นไปตามลำดับ ที่ละความยึดถือว่าเป็นเราก่อน จึงพร่ำสอนพระพุทธเจ้านะครับ ไม่ใช่ผม พร่ำสอนว่าสิ่งที่ต้องละก่อนคือความยึดถือว่าเป็นเรา และเข้าใจก่อนว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะคือขณะนี้ที่เป็นธรรมะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปที่ถ้ำสุกรักขาตา ทรงแสดงธรรมะกับหลานของท่านพระสารีบุตรคือ ทีฆนขปริพาชก พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ท่านพระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม และตอนเย็นวันนั้นเอง พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปที่พระวิหารเวฬุวัน ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนา ทรงมีการแสดงโอวาทปาติโมกข์ มีการประชุมพร้อมกันสี่อย่าง ที่เรียกว่าจตุรงคสันนิบาต คือ ประการที่หนึ่งเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เลิกมาฆนักษัตริย์ ประการที่สอง ภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายที่พระวิหารเวฬุวัน ประการที่สาม ภิกษุทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด และได้อภิญญาหกมีฤทธิ์ มีอานุภาพมากทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ประการที่สี่ ภิกษุทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ไม่ได้ปลงผมด้วยมีดโกนบวชแม้แต่รูปเดียว ทั้งหมดล้วนบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา คืออุปสมบทจากพระพุทธเจ้า โดยพระองค์จะทรงเปล่งพระวาจาว่า เอหิภิกขุ เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมะอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว เธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด นี่คือจตุรงคสันนิบาตประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ แต่ก็มีเหตุการณ์สำคัญสองประการด้วยใช่ไหมครับ คือวันนั้นเป็นวันที่พระสารีบุตรบรรลุเป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตรคือผู้เลิศด้วยปัญญา ในวันมาฆบูชา ก็สามารถระลึกถึงคุณพระสารีบุตรได้ และเหตุการณ์อีกประการหนึ่งคือ พระพุทธเจ้าเมื่อใกล้ปรินิพพานได้ปลงมายุสังขารก่อนสามเดือนที่จะปรินิพพาน ที่เมืองเวสาลี นี่ก็เป็นเหตุการณ์ในวันมาฆบูชา ให้ระลึกถึงว่าชีวิตใกล้ความตาย ควรที่จะศึกษาอบรมปัญญา และพระธรรมที่เป็นหลักธรรมสำคัญของโอวาทปาติโมกข์ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายคือ การไม่ทำบาปทั้งสิ้น การยังกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้บริสุทธิ์ ซึ่งมีความลึกซึ้ง ความหมายก็คือ ถ้าไม่มีความเข้าใจถูก ทั้งหมดครับต้องมีปัญญาความเข้าใจถูกทั้งสามประการ เราคิดว่าบาปคือการล่วงศีลห้า แต่ขณะนี้กำลังมีบาปอยู่ในใจ ขณะที่ทานอาหารก็ติดข้องพอใจในรสอาหารก็เป็นบาปแล้ว ดังนั้นบาปอยู่ที่จิต ขณะที่ขุ่นใจไม่พอใจก็เป็นบาปเป็นโทสะ ขณะที่เห็นขณะนี้แล้วไม่รู้ความจริงก็เป็นโมหะ เป็นบาปที่เกิดแล้ว ดังนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าการไม่ทำบาปทั้งสิ้นก็ต้องรู้จักบาปว่าบาปคือธรรมะไม่ใช่เรา บาปเป็นบาปเรียกว่าอกุศลธรรมะ จึงมีคำในงานสวดศพใช่ไหมครับว่ากุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา ธรรมะซึ่งเป็นอกุศลก็มีความหมายก็คือบาปก็เป็นธรรมะ การไม่ทำบาปทั้งสิ้นก็คือเริ่มจากการฟังพระธรรมให้เข้าใจ กุศลกายวาจาก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้ายังเป็นเราที่ทำบาป เป็นเราที่ไม่ทำบาป ก็ไม่พ้นจากบาป เพราะความยึดถือว่าเป็นเราก็เป็นบาปนะครับ ซึ่งเราไม่เคยรู้จักบาปหรือกิเลส คือสักกายทิฏฐิความยึดถือว่าเป็นเรานั่นเอง ดังนั้นการจะไม่ทำบาปทั้งสิ้นได้ต้องมีปัญญา ศาสนาอื่นก็สอนไม่ให้ทำบาปใช่ไหมครับ แตกต่างยังไงกับศาสนาพุทธ คนอื่นแม้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนไม่ให้ทำบาปให้ทำดี แต่ต่างกันยังไงกับพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นพุทธะ ซึ่งเป็นโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือบาปก็เป็นธรรมะ ความดีบุญก็เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นการไม่ทำบาปทั้งสิ้นจะต้องเริ่มจากปัญญาความเข้าใจถูก กายวาจาดีขึ้น มีความเข้าใจถูกขึ้น จนมีปัญญาความเห็นถูกในความจริงว่าขณะนี้ แม้ความโกรธที่เป็นบาปก็เป็นธรรมะ ก็ไม่ใช่เรา และขณะนี้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส ขณะนี้กำลังมีธรรมะกำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นธรรมะทั้งสิ้น ขณะที่รู้ความจริงขณะนั้นไม่ทำบาป นี่คือความลึกซึ้งคือปัญญาเกิดเมื่อไหร่ ไม่ทำบาปเมื่อนั้น จนถึงปัญญาที่ละ กิเลสได้หมดสิ้นก็ไม่ทำบาปทั้งสิ้นโดยประการทั้งปวงการยังกุศลให้ถึงพร้อมคือการทำกุศลทุกๆประการให้ทานรักษาศีล แต่ศาสนาอื่นก็มีการให้ทานรักษาศีลใช่ไหมครับแต่พระพุทธศาสนามีปัญญาความเห็นถูกกุศลให้ถึงพร้อมคือให้ถึงการดับกิเลสได้จนหมดสิ้น ด้วยปัญญาพระองค์ทรงแสดงหนทางคือ ความเห็นถูกกุศลจะถึงพร้อมได้เจริญขึ้นได้ก็เพราะมีปัญญาความเห็นถูก ปัญญาที่เห็นถูกว่าเป็นธรรมะถ้าเรามีความเข้าใจถูกว่ากุศลก็เป็นธรรมะ ความดีก็เป็นธรรมะแม้ขณะนี้ก็เป็นธรรมะไม่มีตัวเราไม่มีสัตว์บุคคลมีแต่ธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละขณะ นั่นแหละครับคือมีกุศลเกิดแล้วเรียกว่ากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาความเห็นถูก เป็นการตื่นธรรมที่แท้จริงตามพระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นการเรื่องตื้นๆที่เป็นเรื่องของการไม่ทำเดรัจฉานวิชาเรื่องของการไม่ทำไสยศาสตร์แค่นั้นไม่ใช่เป็นการตื่นธรรมแต่ตื่นธรรมคือตื่นด้วยปัญญาความเห็นถูกที่เข้าใจถูกว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เราด้วยหนทางที่ถูกดังนั้นพระองค์ถึงทรงแสดงคาถาสุดท้ายที่ว่า จงทำจิตให้บริสุทธิ์ จิตสกปรกด้วยอะไรครับด้วยกิเลสคือโลภะด้วยความติดข้องด้วยโทสะ และด้วยโมหะซึ่งเราไม่รู้เลยว่าไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ที่เราเดือดร้อนกันทุกวันนี้ ก็เพราะว่ายึดถือว่ามีเรา มีสัตว์บุคคลมีตัวตนมีพี่มีน้องมีครอบครัวมีสิ่งต่างๆแต่ถ้าเรามีความเข้าใจถูกว่าเป็นธรรมะแสดงว่าจิตเราสกปรกด้วยโมหะคือความไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ จิตจะบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญาความเห็นถูกที่เข้าใจถูกว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา นี่คืออริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นหนทางที่ถูกต้องคือ เริ่มจากสัมมาทิฏฐิก่อนคือปัญญาความเห็นถูก เมื่อมีปัญญาความเห็นถูกเห็นถูกว่าอะไรครับเห็นถูกว่าขณะนี้กำลังมีธรรมะ ทุกๆขณะเป็นธรรมะแยกเป็นแต่ละหนึ่ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะค่อยๆบริสุทธิ์ด้วยปัญญา สมดังที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงข้อความในอาลวกสูตรว่า บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา เพราะมีปัญญาความเห็นถูกว่าเป็นธรรมะนั่นเอง นี่คือโอวาทปาติโมกข์คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายซึ่งทรงแสดงว่าไม่ทำบาปทั้งสิ้นยังกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้บริสุทธิ์อันเป็นความลึกซึ้งเป็นหัวใจพระพุทธศาสนาซึ่งต้องไม่ลืมว่าทั้งหมดเป็นธรรมะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่เป็นแค่เบื้องต้นว่าไม่ทำบาปแค่ไม่ล่วงศีลแค่ทำความดีให้ทานแค่เข้าไปวัดฟังธรรม และก็ไปนั่งสมาธิเดินจงกรมกำหนดลมหายใจโดยไม่มีปัญญารู้อะไร นั่นจิตสกรปรกด้วยความไม่รู้ ดังนั้นหนทางที่ลึกซึ้งที่เป็นอริยมรรคองค์แปด ซึ่งทำให้จิตบริสุทธิ์จึงต้องเป็นปัญญาความเห็นถูก ว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา อันเริ่มจากการฟังพระธรรมบ่อยๆเนืองๆนั่นเอง ก็บูชาคุณในวันมาฆบูชา ด้วยการฟังพระธรรมให้เข้าใจบ่อยๆเนืองๆ ก็เป็นฤกษ์ดีขณะดี แล้วก็เป็นการบูชาพระรัตนตรัยที่ถูกต้องด้วยหนทางที่ถูกนั่นเองครับ
You have brought this with a very beautiful message here. Huh? Very, very precious message. The heart of Buddhism is anatta, sabbe dhamma anatta. Sadhu, sadhu, sadhu. Very beautiful Dhamma.
The casket for the Buddhism, and it's our pleasure that we come here and it's fulfill us and everybody here that we able to provide for the uh, sasana. Thank you.